อีกคนนึงไม่ถามไม่ได้เลยต้องถามติ่งไว้หน่อยค่ะคุณเศรษฐาค่ะอาจารย์เพราะว่า
เศรษฐาหรือเศรษฐี
อุ้ยเขาเป็นเศรษฐีมาก่อนที่จะเป็นเศรษฐาค่ะ
นะครับ นะ
ดวงนายกรัฐมนตรีคนนี้เพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวก็เยอะเหลือเกินว่าไม่น่าจะอยู่นานมีดีลลับมีดีลที่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วแต่ก็เขาบอกว่าที่อยู่เนี่ยก็น่าจะเหนือความคาดหมายมาพอสมควรแล้วอันนี้ก็เลยจะต้องถามดวงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคนนี้ค่ะท่านอาจารย์
ครับ ครับนายกเศรษฐาเนี่ยเข้ามาเป็นนายก ตอนดาวพฤหัสเนี่ย ทับลัคนาตรงราศีเมษ
ค่ะ
นะครับ และตอนนี้เนี่ยดาวพฤหัสก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ในเรือนกระดุมพระ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เกิดมีดาวมฤตยูรออยู่ตรงนั้น
เหมือนที่เราบอกกันทีแรกค่ะ
เนี่ยฮะ นะมฤตยูเนี่ยมาดักรออยู่ก่อนแล้ว
อืม
เนี่ยรอแต่ให้พระพฤหัสเข้ามา
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็มีดาวอื่นกลับมาร่วมด้วยไง เนี่ยหลายองค์
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็กำลังยุ่งเรื่องเศรษฐกิจนั่นแหละ
อื
นะเรื่องของการเงินการคลัง
ม ค่ะ
นะแต่มีจุดที่น่าสนใจอยู่ จุดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะก็คือจุดพระเสาร์
อืม
นะตอนนี้เนี่ยพระเสาร์จร
อืม
อยู่ตรงราศีกุม
ค่ะ
นะฮะอยู่ในภพที่ 11นะ11เนี่ยปกติก็คือลาภะ
อืม
นะฮะก็หมายถึงความสำเร็จ เรื่องของ รายได้
อืม
ผลประโยชน์
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นคุณเศรษฐาเนี่ยน่าจะโชคดี
อา
นะก่อนที่จะมีโชคร้าย
ค่ะ อ่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
เอาโชคดีก่อนนะ
อ๋อค่ะ
โชคดีก็เสาเข้าลาภะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะเกิด ความสำเร็จจาก สิ่งที่รัฐบาลเก่าๆหรือสิ่งที่ ได้กระทำนะฮะ
ค่ะ
ได้กระทำไว้ก็จะมาปรากฏความสำเร็จเกิดขึ้น
อ๋อ
นะฮะ อ่านจากดาวเจ้าเรือนกัมมะซึ่งเป็นดาวเสาร์
ค่ะ
นะไปอยู่หรือจรอยู่ในภพลาภะ
ค่ะ
เพราะนั้น นะฮะ ความสำเร็จก็บังเกิดนะบังเกิดผล แต่มันที่ไม่ดีก็คือนะตอนนี้เสากุมเกต
อืม
นะฮะ เสากุมเกต เกตเนี่ยเกตสยามนะ
ค่ะ
ฮะเกตตอนนี้อยู่ที่ระยะ6องศา เสาอยู่ที่ระยะ10นะฮะ สายตาก็ไม่ค่อยดี10องศาประมาณนั้น
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ย เกตสยามก็จะเร่งปฏิกิริยาพระเสาร์
โอ้เป็นตัวเร่งค่ะ
ก็ทำให้เสาร์มีปฏิกิริยาที่รุนแรง
อืม
เนี่ย ภาษาโหรเรียกตัวเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ
ภาษาทางเคมีเรียกตัวแคทไลท์
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็เร่งปฏิกิริยาแต่ประการสำคัญคือเสานั้นทับอาทิตย์
ค่ะ อ๋อ
กับทับศุกร์
ค่ะ
นะฮะอาทิตย์เนี่ยหมายถึงตำแหน่งนะ
อืม
ฮะ เพราะฉะนั้นในโหราศาสตร์
ค่ะ
นะครับคนที่เสาทับอาทิตย์
อืม
นะฮะมักจะมีปัญหาเรื่อง ตำแหน่ง
อ๋อ
เนี่ยอย่างคุณทักษิณเห็นไหมตะกี้เราพูด
ค่ะ
เนี่ยมีจุดพระอาทิตย์อยู่ตรงราศี กรกฎ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วเสาเกิดเป็นกาลกินีแล้วมาทับอาทิตย์
อืม
เนี่ยท่านก็ถูกยึดอำนาจในเมื่อปี
ค่ะ
49นะฮะ
ค่ะ
ท่านนายกเศรษฐาก็ นะเสากุมเกตแล้วก็ทับอาทิตย์
อืม
นะตำราบอกว่าเสา ทับพระอาทิตย์ ปฏิสนธิในชาติ
อืม
ชนนั้นจะถึงคาด บ่มีทรัพย์จะสาทาน
ค่ะ
ถ้อยความจะถึงตัว
อ้อ
นะอยู่ดีๆก็ มีเรื่องคดีความขึ้นมา
มีเรื่องมีราว
มีเรื่องมีราวมีข้อกล่าวหาขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยฮะสวเท่าไหร่นะ
40ค่ะ40สว
40
ค่ะ
นะกล่าวหา
อืม
นะครับ เกิดปัญหา
ค่ะ
นะเหมือนกับเกิดคดีเห็นไหม นะเสาทับพระอาทิตย์ปฏิสนธิในชาติชนนั้นจะถึงคาด
อืม ค่ะ
บ่มีทรัพย์จะสาทาน
อื
ถ้อยความจะถึงโต
ม
นะ พีศัตรูจะปองผลาญ
ค่ะ
แม้นหมิ่นประมาทการก็จะเป็นอันตราย
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วเสานั้นยังทับศุกร์ นะครับ
อืม
เสาทับศุกร์เนี่ยในตำราก็ไม่ดี
อืม
นะเสาทับพระเคราะห์ศุกร์ปะทะทุกข์ พยาธิเยือน
ค่ะ
โรคล้างและหลายเดือนก็จะกลับจะกลายเป็น
อ
โจรืร้ายขม้นมองอริปองจะทำเข็นอายุบ่ยืนเย็น
ม
มฤตภัยและเร่งเกรง
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียหลายเรื่อง
ค่ะ
นะฮะเสียหลายเรื่อง นะนอกจากเรื่องของ ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศแล้ว
อืม
นะยังมีเรื่องเงินเงินทองทอง ตามความหมายของดาวศุกร์
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วเรื่องความสัมพันธ์ พระศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนชะตาที่7 ของคนลัคนาราศีเมษด้วยอะไรเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะอืม
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ผ่านพ้น
ค่ะ
ก็ต้องให้เสาย้าย นะฮะ
68
68 ใช่
โอ้โห อีกนานค่ะ
นะ 19 พฤษภา
เออ
ปี
ค่ะ
68นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าดูจากระยะอันใกล้นี่น่าจะ
น่าจะ
ทั้ง
นะครับก็ตอนนี้ก็ใช่
น่าจะทั้งตำแหน่ง ชื่อเสียง
ตอนนี้ก็เสาทับ
ค่ะ
พระอาทิตย์อยู่
ค่ะ
นะฮะ
อื
อาทิตย์ก็คือชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่ง
ม ค่ะค่ะ
หน้าที่การงาน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น นะครับ คนเรามักจะมีปัญหาเรื่องของหน้าที่
อืม ค่ะ
ความรับผิดชอบ
อืม
นะฮะช่วงที่ดาวเสาร์ทับอาทิตย์ นะฮะ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นถึงแม้เราจะมีอาทิตย์ดวงเดียวกัน นะเสาร์ดวงเดียวกัน
ค่ะ
นะแต่เสาของแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ค่ะ
อยู่คนละที่
ค่ะ
อย่างเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ
เราไม่ฟันธงนะว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในตำแหน่งนะแต่รู้แน่ๆว่า
นะเราไม่ นะครับ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมมองดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราเพ่งเล็งไปถึง เดือนมิถุนา
อืม
เนี่ยแล้วก็ตะกี้เห็นจั่วหัวว่ามี3เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
มี3เรื่องเรื่องอะไรมั่งนะเรื่องพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เรื่องของ
อืม
อดีตนายกทักษิณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของนายกเศรษฐา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องบางเรื่องอาจจะ ไม่จบในเดือนมิถุนาหรอก
อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีการขยายออกไป
อืม
หรือเลื่อนออกไป
ค่ะ
นะฮะ นะครับแต่ยังไงก็
อืม
เรื่องทั้งหมดก็น่าจะจบลง นะฮะช่วงตอนเกิดคลาด
กันยาตุลา
แถวๆนั้น
ค่ะ
นะฮะเรื่อง
จบยังไงล่ะทีนี้
จบมันก็จบหลายแบบ
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะฮะ ยุบไม่ยุบ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
นะก็นะ
ค่ะ
เราก็จะไม่ชี้นำ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาส
เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์จริงๆเนี่ยเป็นคำถามที่ค้างอยู่ในใจเหมือนกันนะว่าจะคือเราเคยคุยเรื่องรัฐประหารไปแล้วนะ
นะ เกิดขึ้นได้ นะฮะ อยู่เมืองไทยหรือไปเมืองนอกมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
<laughs> โอเคค่ะ
หรือเปลี่ยนสถานที่อะไรอย่างเนี้ย
ค่ะค่ะ
นะหรือปรับวิถี
อืม
ชีวิตคลองชีวิตตามภพสุภะ
อืม ค่ะ
ที่ดาวพฤหัสมฤตยูไปอาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
เสาร์ทับอาทิตย์ก็ นะตามสถิติ
ค่ะ
ในดวงชะตานะบางคนก็หลุดจากตำแหน่งก็มี
อืม
นะฮะไม่หลุดเองก็คนอื่นยึดอำนาจก็ยังเคยมีเลย
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะนั้นมันก็เป็นไปได้หมด
เป็นไปได้อืม
นะแต่เราก็จะไม
ค่ะ
่ชี้นำแล้วกัน
ใช่ว่าไปตามดวงดาว
ว่าไปตามดวง
ที่เคลื่อนที่โคจรค่ะ
ครับก็ให้พิจารณาเอาเอง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
โดยใช้ หลักธรรมชาติ
ธรรมะนี่แหละ <chuckles>
หรือ หลักโหราศาสตร์นะฮะซึ่งเป็น
ค่ะ
ธรรมชาติวิทยาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
แต่ดูแล้วท่านอาจารย์บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลน่าจะไปจบในกันยาตุลาแต่จะจบรูปแบบไหนเนี่ยเป็นอีกเรื่องนะ
นะ ครับครับ
เพราะเราเคยคุยกันหลายครั้งท่านอาจารย์มันอาจไปจบแล้วการรัฐประหารก็ได้นะอันนี้ไม่ว่านะ
ครับ
อันนี้เราไม่ได้ชี้นำเพียงแต่มันก็มีอะไรที่มันเดิน
นะมันก็เดินไปตามนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
หรืออาจจะดีกว่านั้นก็ได้อาจจะยุบหรือไม่ยุบสภาก็ได้
ครับ
เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าเปลี่ยนได้
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
แก้ได้
นะฮะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ต่อไปในอนาคต
ค่ะ
นะดวงดาวมันก็เคลื่อนย้าย
ค่ะ
เนี่ยท่านติดตามเสาราหูให้ดีก็แล้วกัน
อื มค่ะ
นะฮะที่จะ สวนกันตรงราศีกุม
ค่ะ
นะฮะ ภาพปรากฏอย่างนี้ นะฮะ ก็น่าจะแปลกๆเพราะเสาราหูเนี่ยถือว่าเป็น
อืม ค่ะ
ผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
นะฮะเป็นพลังที่มากลุ่มกัน
ค่ะ
สวนกัน
ค่ะ
นะตรง ปลายราศีกุม
อืม
นะแล้วเป็นภพที่11
ค่ะ
นะฮะเราคุยเรื่องบ้านเมือง
อืม
นะฮะ สภา ผู้แทน สภาล่างสภาสูงสภาท้องถิ่น
ค่ะ
นะที่บอกว่าจะเกิดมาหัวกัน
มาดูหัวกัน
มารวมกันอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะอันนี้เราเคยทำนายทายทักไว้แล้ว
ใช่ใช่ นะฮะตอนช่วงนั้น
แล้วมาดูสิทุกวันนี้ก็จะเดินเดินไปเราก็จะเห็นแล้วนะคะทิศทาง
นะ ครับ คล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะแล้วการที่พฤหัส
ค่ะ
ซึ่งเป็นราชาแห่งเทพเจ้า
ค่ะ
นะฮะ เกิดมากุมกับมฤตยู
อันนี้แหละที่น่ากลัว
นะฮะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ในระบบเศรษฐกิจการเงินการคลัง
ค่ะ